ยุนะครับอธิษฐานกันโบสถ์
แต่ฉะนั้นก็
คนสวยคนสวยอยู่โพธารามคนงามอยู่
นะครับเตรียมไฟ
ณกรณี
บ้านโป่ง
เตรียมจะสร้างโบสถ์
เชิญเลยนะครับ
คนตั้งมาที่
อนุโมทนาบุญทุกท่านเลย
อธิษฐานตรงนี้เลยแม่เอ้ย
นะครับ
เชิญเลยจ้ะ
ขอให้มีตังค์
ลงนะหน้าทองนะพ่อนะแม่นะ อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
สังเกตเลย
เราอาบน้ำแร่แช่น้ำนมยังแพ้น้ำมนต์หลวงพ่อเลยนะ
สาธุสาธุอายุวันโนสุขัง
น้ำประปายังรองน้ำมนต์เลย
ทำอะไรด้วยทำไม่ออกไม่ออกไม่
เชิญเลยจ้ะปัจจัยใส่ตู้ได้เลยร่วมสร้างอนุโมทนาสร้างพระอุโบสถ
เรื่องจบ หลงทำชีวิต
จันจิลาพร
ตอนนี้กระเบื้องว่างเลยนะแม่กระเบื้อง
เรือ สะสมบุญบารมี
ไปสร้างกระเบื้องจดชื่อกันไว้จะได้อยู่เบื้องบนเบื้องฟ้าแบบแม่นางสุนันทา
ดีท่านโชคดีทุกคนทุกท่านนะครับเจริญพรสาธ
กับแม่นางสุจิตตาท่านุได้สร้างกระเบื้องเอาไว้ท่านก็อยู่เบื้องบนเบื้องฟ้าฝนตกฟ้าร้องก็ไม่ต้องกลัวเปียกเพราะเรามีหลังคาคุม
จะร่วมเป็นเจ้าภาพก็บวช นะครับ ขอเชิญเลยจ้าไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่า
เชิญเลยจ้ะ อนุโมทนาบุญทุกท่านเลย
คุณน้อง ก็ตามทีที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพ
เชิญเจริญศรัทธาทุกท่านเลยนะครับ
ร่วมด้วยช่วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ทำบุญทำไร่ทำนาทำสวนทำมีแต่ไม่เคยมี
บวช นาคหก นะครับเราจะได้ร่วมกัน
เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
อะไร
ก็จะ
นะพ่อนะแม่นะ
พระพุทธศาสนา
อนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญ
ไม่มีหา
ตักบาตร
มีกำไรแล้วไม่มีการว่าขาดทุนมีกำไรไม่การว่าขาดทุนนะแม่นะ
ไทย ขายปลูกบ้านก็ไม่มีมีแค่กระเถา
อย่างวันนี้
ปลูกแค่ดอกไฟแดง
อย่าลืมนะแม่นะศูนย์ดับศูนย์ดับ
นะครับก็ขอเชิญทุกท่าน
สามมาแรง
ไม่มี
สตังค์ใส่ตู้เลยจ้ะแม่กดลงไหมถ้าไม่ลงแบงค์500ตกไปไปแม่จะได้ลงทั้งสองใบเลย
อะไร
ตักบาตรพระ
เป็นยังไงดวงไม่ดี
108
แม่อย่าลืมกระเบื้องนะแม่นะ
ต่อชะตา
สร้างดีๆนะจ้ะจะได้อยู่เบื้องบนเบื้องฟ้า
108
ทำอะไรก็จะเฮงเฮงรวยรวยร้อยเท่าพันเท่า
คนที่จนก็กลับมารวย ตั้งแต่คนเราเกิดมาในพริบตาก็รวยกันนะดู
นะครับแต่ที่ต้องคณะกรรมการ
น่าชื่นใจ
เชิญเลยจ้ะ
ต่างๆจัดเหรียญไว้
เราทำบุญเอาไว้คนละเล็กคนละน้อยบางทีไฟ
นะครับ 108 เหรียญด้วยกัน แต่ที่จะได้
อนุโมทนาบุญทุกท่าน
โบสถ์
อนุโมทนาบุญทุกท่านเลย
ติดได้ติดหน้าโบสถ์หน้าผนังนะครับ ไฟดวงดาวหน้าโบสถ์จะต้องมีนะ ไปวัดไหนก็ต้องมีดาวหน้าโบสถ์นะครับไฟดวงดาวเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่
เชิญเลยจ้ะแม่ใหญ่พ่อใหญ่
ขอให้ครอบครัว
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ขอให้รวยเป็นร้อย
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับอนุโมทนาบุญ
ขอให้ย้อนกลับไปสัก 100 ล้านมีที่จะ
เชิญเลยนะครับ
1,000 ไร่ โอ้มีบ้านสัก100 หลังด้วยนะมีอู่ก็ตามมีรถนะลูกกลับกันหลังก็รวยเจ็ดเจ้าสาธุภาวนา เราทำบุญกัน100 บาทขอให้รวยเป็นร้อยล้านหนู หยอดไปก็หยอดไปไหวลูกหยอดไปก็เท่าไหร่ก็ได้ลูก
เชิญเลยนะครับ